สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรครับ
วันอังคาร
วันอังคาร โอ้โห ฝนตกร้านก็เลยโล่งเหรอ
บ่แม่น ร้านปิด
ร้านปิดทุกวันอังคาร แล้วคุณมาอะไรครับ นี่ไม่มีคนเลยนี่
มา test มา test เมนูใหม่
บ่
ผู้จัดการเขาไลน์บอกว่ามา test เมนูใหม่ให้หน่อย
ไม่จริงเลยพี่โอมันโกหก สมนีเต้นคือนิ้วไหล ไปไปเลยเนาะเข้าไปกินเขาอยู่มาล่องเดือว่าจัน
ดีจะมาฮอดรถเอ้ย
อุ้ยดีจังเลยตีลูกค้ากลับพอดีตี
เออบ่มีลูกค้า
มาหอดเดี๋ยวจอดรถแล่นลงมาบ่เบิ่งหอดป้ายแดนเขาล้านเฉย
เห็นป้าย อ๋อ
เออ
ป้ายไม่ได้ open นี่หว่า
ไปบ่ได้โอฟิศจ้าไปร้านอยู่จ้าวันนี้ แต่ว่ามาแล้วต้องได้กินนะคะ เพราะว่าหิวมาก <laughs> ก็เลยบังคับเพื่อนตี ก็เลยบังคับไอ้เชฟทำกับข้าวให้เหรอ เพราะว่าเราจะเข้าไปซ้อมนะคะ เราก็มีนัดอยู่ แต่ว่าเราหิวมากตอนนี้ เราก็เลยบอกว่าร้านปิดก็ช่างเปิดให้หน่อย ตอนนี้หิวมาก
ซูเปอร์ วี ไอ พี เนาะ
<laughs> บังคับค่ะไม่จริงๆแล้วพอดีพี่เขาทำเมนูใหม่ เราก็เลยอ้าโอเค เดี๋ยวหนู test ให้วางสิละ <laughs> ค่ะขนาดที่น้องโอ้ยแต่ว่าบรรยากาศฝนตกที่มาลองเดอคือโรแมนติกมากเลยนะ ได้อีก feel หนึ่งเห็นปะ
นั่งกินตากฝนก็ได้
เออแต่ก็แนะนำให้มาวันที่ร้านเปิดนะคะทุกคน
นั่งกินตากฝนก็โรแมนติกดีนะครับ
อืม โอ้ย <laughs> หยุดทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็ติดตามอัปเดตเมนูใหม่ๆ แล้วก็อ่า อาหารอร่อยๆที่เพจมาลองเดอเด้อทุกคนเด้อที่สำคัญคือหยุดทุกวันอังคารนะคะ อย่าหลงมากคือวันพรเด้อ
สั่ง
<laughs>